สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้พี่น้องกำลังอยู่กับรายการตามคำขอครับพี่น้อง ตามคำขอพี่น้องขาอ่ะพี่น้องขอมาว่าให้ไปสัมภาษณ์ผู้นั้นแน่สัมภาษณ์ผู้นี้แน่กำลังทยอยทายให้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือรายชื่ออนนี่คือคำถามพี่น้องคำถามที่พี่น้องถามมาแล้วก็จะรีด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 อ่าหลาย ๆ คนมาร่วมกัน ถามเป็นคำถาม ถามผู้เดียวแหละพี่น้องแต่ว่า อ่าผู้นั้นขอมาคำถามนี้ผู้นี้ขอมาคำถามนี้คำถามนี้คำถามนี้ก็เลยมาร่วมกันพี่น้องอื้อมีหอดสคริปต์ผู้เด็กขาวันนี้เป็นคิวของคำแคนณัฐภูมิกับพี่น้อง อืมหมู่กันนี่แหละครับพี่น้องขาอ่าเขามาปีเดียวกัน เขามาปีเดียวกันมาอยู่ระเบียบปีเดียวกัน อยู่ได้อยู่อยู่น้ำกันได้สองปีแล้วครับพี่น้องขามาปีกายนี่อ่าอ้ายแล้วก็เกิดก่อนพี่น้องขาเกิดก่อนอยู่แต่ว่าเฮาเอิ้นกันชันชันเธอเธอมีหยังกะปรึกษากันสิครับพี่น้องคะก็เลยนับกันเป็นหมู่พี่น้องคะอืมมื้อนี้ตามคำขอ สิไปถามกับคำถามที่พี่น้องอยากรู้นะคะ ไปเฮามาไปกันเลย มาแล้วครับพี่น้อง มาหอดจอดถึงค่ะมาหอดหมองอยู่หมองเศร้า
อืม
หมองเต้นพระเอกคำแค้นกับพี่น้องค่ะขออนุญาตเต้นตัวยั่วจักหน่อยนะครับพี่น้องค่ะเพราะว่าฉากต่อไปก็จะได้ออกฉากมันที่ฟ้าวสำหรับพี่น้องค่ะวันนี้
เอ็มซี เนาะ
อืมวันนี้เขาว่างว่างฉากนี้พอดี
แมนครับวางชั้นพอดี
หนูก็เลยมาสัมภาษณ์เขาฉากนี้แล้วกับพี่น้องค่ะ
อืม
เอ้าก่อนอื่นให้เขารายงานตัวกันค่ะว่าเป็นผู้ใดมาจากไสนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมคำแค้นณัฐภูมิระเบียบวาทะศิลป์ครับ
อืมแต่ว่ามีคนถามมาคำถามจากทางบ้าน
อืม ถามว่าอหย่าง
ซื้อแท้ซื้อจริงของคำแค่นี่ซื้อมาจากไหนสันเขาว่า
อ๋อซื้อแทนบ่คันซื้อแทนน่ะเริ่มจากซื้อเลนเลยครับซื้อเลนน่ะสิซื้อว่าแค้นซื้อๆบัดที่นี่ซื้อจริงก็เป็นณัฐภูมิทศชาคือเก่า
อืม ณัฐภูมิ
แมนบ่ได้เปลี่ยน
อ๋อเป็น คำแคนณัฐภูมิจะบอกอืม
แมน คำนั้นพอสันเป็นคนใส่ให้
อ๋อ
แมน
สิได้มันสิได้สละสลวยตี
แมนเพราะว่ามันเป็นสองพยางค์คำมีคำมีเป็นคำแค้นจังซี่ระหว่างมันจังได้ได้เงินได้คำระหว่างสิเนาะอืม
อืม อ๋อเป็นความหมายที่ดี
แมนพ่อเป็นคนแต่งให้เลยผู้ผู้แรกเลยที่เขาวงการหมอลำก็คือปฐมบันเทิงศิลป์บัดนี้พ่อก็เลยแต่งให้สองพยางค์เป็นคำแค้น
อ่ะ อืม วันนี้คำถามนี่ต้องเป็นคำถามจากทางบ้าน แล้วก็เป็นคำถามแบบว่า
อืม
พิธีกรคิดมาพร้อมนะคะอะไรตอบได้ก็ตอบอะไรว่าตอบได้ก็บอกว่าขอผ่านมาซีเดอร์
อืมโอเค เออ <laughs> บอกตรงเล่นบอกว่าขอผ่านนั่นคือบอก
เออขอผ่านไม่ตอบครับวังซีเดอร์อันเป็นหมอลำมาจากปีแล้ว
เป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปีสิบเก้าตอนนี้ยี่สิบห้าจากปี
จบจบมหกเลยติ
แมนจบมหกก็มาเลย
จบมหกแล้วเป็นหมอลำเลยติ
แมน
เท่าไหร่ละฮึ
หกหกปี
หกปีแล้วพี่น้องปาดกับวงการหมอลำนี่มันไม่ธรรมดาได้นี่
หกปี ที่จริงนะเรียนจบมหกได้โควตานักกีฬาไปอยู่อ่ะมมส
อืม
เนี่ยเป็นนักกีฬามหาสารคามต่อแต่ว่า
บ่ไปตี
ในความที่เราอยากหาเงินนะ
อ๋อหาเฝ้าหาเงินตี
แมนในความที่เราอยาก
มันสินั่นได้ใส่ตี
แมน
<laughs>
เราต้องหาแต่อายุหน่อยๆพี่เด้
เออเอาเริ่มมาจากใส่หกปี
ปฐมบันเทิงศิลป์วงแรก
ปฐมบันเทิงศิลป์วงแรก
ปฐมบันเทิงศิลป์ประมาณสี่ปีประมาณสี่ปี
สี่ปีไปใช้อีกวันนี้
เสียงมีหก
เสียงมีหก
อีกปีเกือบสองปี
อืม
แม่นช่วงโควิดพอดี
แล้วก็มา
แล้วก็มาระเบียบวาทะศิลป์
พร้อมกันกับตุ๊บตับพี่น้องค่ะ
แม่นผ้าพร้อมกัน
มันจะแม่นเกิดก่อนนะพี่น้องแต่ว่าเขาเอิ้นกันเทื่อเทื่อฉันฉัน
แม่นเพราะว่ามันก็บ่ได้ลื่นกันหลายแหม
เออ เรื่องกันแห้งนะครับพี่น้องค่ะ
แม่นเพราะว่าคันเอาคันเอาคันนับถือกันทางประสบการณ์ตุ๊บตับจะเก่งกว่าจะจะรอบด้านกว่าแค่ดี
เก่งยังไงอีก
เอาก็เก่งกันเนาะเก่งรอบด้านแล้วก็ผ่านที่มาหลายกว่า นี่เลย
ไปไปอย่างนั้นมาดิ
เออเออ
รายการเขาเลี้ยวแห้งเลยพี่น้องค่ะเออแล้วก็คำถามต่อไปนะครับพี่น้องค่ะอันไอดอลของการเป็นหมอลำพระเอกนางเอกผู้ใดสันว่า
ไอดอลบอก
อืม
คันพระเอกนี่สิมักไอ้ตั้มไอ้ตั้มต้องรัก
โอ้หลายคน
แมนแต่ว่าการที่จะเขามาเป็นหมอลำคือนกพงศกรครับ
โอ
แมน้
หลายคนหลายคนอยู่ถามถามเขามา คำถามมีหลายไปถามหลายหลายคนก็มีแต่คนว่าต่ำต้องรักต่ำต้องรัก
แมนเอาแล้วก็
อืม
รุ่นบุกเบิกสมัยนั้นแล้วก็แล้วก็ดังมีชื่อเสียงเนาะแมนบริษัท
อืม
มักคันเป็นตกกงสิมาไอ้นกพงศกรใช่ไหมแล้วก็ไอ้นกก็เป็น
อ๋อไอ้นกนี่ก็เก่งดิ
แมนเก่งแล้วก็รอบด้านเนาะอยู่ทางใดอ่ะ
อืมมาเนี่ยจังฟ้าใสจังเสีย
อืม
อัน เพิ่นก็มาแต่พูดเนาะ
แมน
อันนี้ก็เก่งแน่นี่วันนี้ก็บ่ยานไม่เด้
แมน แมนบ่ยานไม่ฟ้าใสผู้หนึงก็บ่ยานไม่เพราะว่าที่แรกไปก็ไปน้ำกันกับฟ้าใสพร้อมกันสู้วงสู้หม่องแล้วก็
เออ อืม
สิเป็นคนอยากอายจักหน่อยย่อมกันสิไปอายบ่ค่อยปากบ่ค่อยหยังแต่ว่าพ่อไปอยู่นำจากอยู่หกเพิ่นเลยแบบละลายพฤติกรรม
โอ
คือ้อบรมการแสดงมาในตัวเลยอ่ะไอ้นกก็เห็นทั้งสี่เลย
หาลังเทียตลกกันตลกลืมฉากลืมหยัง
อืม
คืนไปฟ้าใสเธอเว้าเลยฟ้าใสเธอเอาเลยเล่นได้สุบทไหมพี่น้องฟ้าใสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขอมาเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นั่ง
เออ อืม ก็ อืม
ฟ้าใสนี่
ตอบตัวกระตุบตับเบิด เรื่องกระโหลดนะ
<laughs> มันอีกคำถามหนึ่งคิดว่าสิล่ำไปอีกจักปี
ล่ำปีจักปีบ่ ในใจนะคิดว่า บ่เกินหลักสามใครเขาหลักสามก็ขึ้นน่าจะน่าจะเศร้าน่าจะพัก
อืม อายุอายุสามสิบปีนี่บอก
แม่น
อืมเป็นยังคือว่าจังสั่น
มันอายุมันหลายไปหนาเนาะแล้วเราก็บ่รู้ว่า
ว่าสิฮอตคือเกาบอตี
มันเออแม่มันสิมั่นคงบ่จังซี่แหมเราก็เลยอยากไปหาหม้องเฮ็ดงานที่มันมั่นคงที่มันแบบ อืมที่มันการันตีได้ว่าเราสิมีเงินเดือนเราสิมีหยังจังซี่แหมแม่นบ่ซั่น
อืม อืมแล้วก็คำถามต่อมาคันสมมติว่าไม่ได้เป็นหมอลำสิจะไปเฮ็ดอีหยัง
คันบ่ได้เป็นหมอลำบ่
อืม
ถ้าเฮียน่ะมักเป็นฟีลแบบมันขายของแหมขายหยังขายของขายหยังก็เลยอยากอยากมีร้านน้อยๆร้านหยังก็ได้ที่เกี่ยวกับการขายของเกี่ยวกับการซื้อขายเป็นคนมาขายของ
อืมเขาคิดอย่างอีกล้องเลย
แม่น
อีกล้องก็แบบว่าอุ๊ยชอบค้าขายชอบ
จ้ะ เนาะ
อ่า ทำอาหารเนี่ยชอบแบบ
แม่มันดูเห็นเงินตลอดแหม
อืม
เห็นหยังก็ได้ที่มันเห็นเงินตลอด
อันนี้คือความคิดที่ดีคือวางแผนไว้เองเลยพี่น้องค่ะ
แม่น
อันมันว่ามีอย่างแน่นอนเนาะบางบางคนก็จะว่าอุ๊ยเป็นหมอลำไปตลอดแล้วลูกดีแล้วสิแต่ว่า
อืม
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะ
แม่นครับ
สมมติว่าถามกันว่าปีหน้ามาลำบ่ลูกมาอยู่ครับแม่สินะ
อืม อืม แต่เห็นบ่เห็นมาเห็นจั่งใดเอา
บ่เห็นมาบัดนี้เสียคำเบาเขาได้บัดนี้เนาะ
แม่น
นี่ล่ะพี่น้อง
มันก็ คำถามมันก็แน่นอนบ่ได้เนาะ
อืม
แนวคิดล่วงหน้าเรามันก็เฮ็ดบ่ได้
ความในใจของตุ๊บตับเลยพี่น้องค่ะคือคำแคนนี่เป็นเป็นหมู่ที่ดี เป็นหมู่ร่วมงานที่ดีก็มีหยังปรึกษากันตลอดเลยพี่น้องค่ะปรึกษากันตลอดโอ้วันนี้ฉันคือเมื่อยแต่เธอวันนี้ฉันคือบ่มี
อืม
feel ว่ะวันนี้ฉันคือบ่ joy ว่ะจังซี่พี่น้องค่ะ
อืม มันจะ entertain กันเองเพราะว่าเห็นเมื่อยนำกันใช่ไหม
เออ อืมการให้พลังบวกซึ่งกันและกันเลยพี่น้องตั้งแต่ปีกายนี่ด้วยพี่น้องค่ะ
นี่กันกับเบิดปีไปแล้วปรึกษากัน
<laughs> ปีกายนี่มันเดินทางไกลพี่น้องเขาก็เลยให้พลังบวกซึ่งกันและกัน
อืม ปีนี้ใครแน่บ่
ปีนี้แค่แน่บ่ค่อยเปลียงน้ำมันบันได
เออเออ
บันนี้คำถามจากทางบ้านพี่น้อง
เออ
อ่าล่ำเลืองปีนี้เพื่อนล่ำเลือง แรงรักแรงอธิษฐานเนาะ
เออ
ถามเขาในใจของคำแค้นมักฉากใดที่สุดสันว่า
ฉากใดที่สุดบ่
อืม
ฉากกะลี
<laughs>
<laughs>
ฉากนี้บ่หอดจักเสียเลยพี่น้อง
เออมันบ่ฮอดตรงมันบ่ฮอดเนี่ย
ได้รับอยู่ สามงานนี่ล่ะ
ก็มักตรงมันที่มันบ่ฮอดเพราะหยังรู้บ่
อืม
มันทางเที่ยมันมันได้ลุ้นแม่ว่าเอ้ามื้อนี้สิได้เบิ่งบ่มื้อนี้สิได้เบิ่งบ่ใช่ไหม
อืมบัดนี้
และเป็นฉากที่คลายเครียดพร้อมเด้
พอมาเล่นแล้วมันผันเลี้ยวๆเนาะบัดนี้ตี
แม่นแม่นมันเรียวๆดีแล้วก็แบบ
เออ
คลายเครียดดีบ่ได้แบบว่าเป็นฉากที่จริงจังแต่คือแต่ละฉากแหมสังเกตบ่ว่าฉากเฮาลำเฮาสิมีซีเรียสตั้งแต่ฉากแรกจนฮอด
อืม
จบนี่
อืมบัดนี้คำถามอีกต่อไปก็จะเป็นคำถามกระเทยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
คำถามนี้เบิ่งมาอยากเลยก็จะเป็นคำถามกระเทย
เออ
<laughs> ถามว่าสองคำถาม
เออ
พี่คำแคนถ้าอยากมีแฟนอะสเปคของพี่คำแคนเป็นแบบไหนเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องสันว่า
โอ้ถามไปรุ่นบ่ คันมาอีหลีเป็นคนมักคนที่อายุหลายกว่า
อืมอายุหลายกว่าที่
แม่น
ดูแลเขาได้อย่างสิบอก
แม่มันดูมันดูดูแลเฮาได้มันดูประสบการณ์เยอะดี
อ๋อดูเป็นผู้ใหญ่สุขุมนุ่มลึกอย่างสิบอกค่ะ <laughs> เนาะพี่คำแคนมากเลขใดสันว่าห้าสองห้าสี่ห้าหก ผมจะซื้อเลขมานะ นางกระเทยเธอไม่ได้อยากซื้อเลขหรอกเธอมีอะไรในในใช่ไหม บอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ก็สามเลขเท่านั้นนี่บอก
<laughs> แมน
สามเลขบอกเอากลางๆก็ได้หาสิบสี่
อ๋อ
หาสี่เออ
อ๋อพอดีพอดีเนาะ
เออพอดีอยู่กลางๆเลข
เขาบอกเรื่องหยังเนี่ย <laughs> อ๋อที่
ซื้อไว้เด้องวดนี้
ห้าสี่เด้อ
เออหาสี่เด้อ
เธอบ่ได้ดอกเพราะว่าเธอสี่เก้า
<laughs>
เอ้า ถามอีกคำถามหนึ่ง
ฮะ
สามคำถามสุดท้ายนะคะ เคยคิดท้อคิดเมื่อยคิดใจอ่อนในบอส
คำถามนี่มัน มันมีมันมีมันมีครบรสเนาะทุกคนเนาะอีหลีเด้
อืมอืม แมน
มันจะมีบางอารมณ์ที่ท้อแน่แต่บางอารมณ์ก็กลายเป็นแบบกับมีแห้งสู่เด้
อืม
อืม
ค่ะเมื่อยได้พี่น้อง
แมน
หาทั้งเทียเมื่อยเดินทางไกลโอ้ฉันคือเมื่อยแท้
อืม
เมื่อยนอนหน่อยใช่ไหมพี่น้องอุ้ยฉันก็อยากพักแท้
เออ มันสิแล้วแต่สถานการณ์แต่ละมื้อเนาะอารมณ์พวกนี้
แต่ก็พักไม่ได้นะครับทุกคนงานห้องมันพักบ่ได้
ภาคว่าได้อีหลี
บ่มีวันหยุดคัตตฤกษ์บ่มีเสาร์อาทิตย์ด้วยพี่น้องค่ะอาชีพคือมอบความสุขให้คนเบิงเนาะ
แมน แมน
เฮาก็ต้องสร้างความสุข
แมนจะว่าเป็นจั่งใดก็สร้างติ
อืมเริ่มจากตรงห้องอ่ะรับจากห้องหมุนอีศูนย์ศูนย์ได้พี่น้อง
มันหายไปได้ไหมเนี่ย
ห้าไปหนึ่งสองสามสี่
เออ
นี่ได้พี่น้องทั้งแกนี่อันนี้เป็นตลกได้ลังเทีย
อืม อืม
ตื่นขึ้นมาง่วงเงี้ย ง่วงเงี้ย
อันนี้ยังว่าบ่ได้ลำบากใจเรื่องปรับอารมณ์แต่ว่าผู้ผู้เล่นเนี่ยคือจังตลกเสีย
อืม
ต้องเก่งอีหลีเด้จังเอาอารมณ์ได้แบบว่าเอาอารมณ์แบบบางเที่ยถูกรับหยังมาหลายๆอย่างอยู่ซื่อก็เอาไปทิ่มทางหลังได้จังซี่แหม
แมน ก็ต้องจอยนาเวทีเนาะ
แม่น
อันจะให้ฟังเรื่องหนึ่งเรื่องนอนหน่อยนี่แหละ
เออ
อันอีก้องนี่แม่แฟนฉันนี่แม่ ฉันบอกว่าหอดเพียงแสงปลุกฉันในเด้อฉันว่าแสงอยู่ไซแสงน่ะแม่
เออ เออ
มันนี่อีก้อง ปลุกเพียงป้าป่าหนึ่งดิน
อืม
หอดเพียงแสงแล้วเพียงแสงแล้วสั่น ฉันตื่นขึ้น
<laughs>
แสงจะกระปิกปิกกระปุกปิกกระปุก สักอะไรวะมันมาแมนแสง เสียงสนอกมึงไปยังไงเป็นแสงสนอก
เรื่องอะไรวะเนี่ยห้าวะเนี่ย
ฟ้า ฟ้าใส่หัวพี่น้อง เขาก็ถามหาฟ้าใสอยู่เด้อเดี๋ยวหามือสัมผัสเด้อฟ้าใสเด้อ
อืม
เสียงเด้อบ่แม่นอันแสงเด้อบ่แม่นเสียง ฉันก็ว่าเอ้า คือจังหวะกูตื่นไว้แท้มาสนอกคือนอนมาหันหนึ่งสนอก ห้าวะ
เออ
เอาคำแค้นล้ำได้จากก่อนบอ
ถามว่าล่ำล่ำแต่ว่าอยูสุว่ามันก็เคยล่ำอยู่แต่ว่า
อืม
มายุคนี่แหละถือว่าได้ล่ำ
ตีเอาออกก่อนค่อยล่ำดูเอาจักหน่อย
แม่น จื้อบ่ได้ จื้อบ่ได้มันโดดอีหลีเด้
อันนี้นึงมาได้ตี
จื้อบ่ได้เลย
ตี
แม่น
เอามือใดมือหนึ่งนะพี่น้อง
จึแม่นต้องทวนเนาะ
หนึ่งให้เขาทวนจักหน่อยเอ้าสุดท้ายนี้พี่น้องคะให้ไปคำแค้นฝากผลงานเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมเจ้าไหนแข่งกับขอฝากผลงานครับผมก็คือติดตามกันได้หรือว่ามาหากันได้อยู่วงระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยแหละครับแล้วก็ฝากแฟนเพจคำแคนณัฐภูมิแฟนเพจครับแล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ครับผม
ซื้อกันเบิร์ดตี
ซื้อกันไปเลยมันจังหาง่าย
อืม ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เรียกร้องเขามาให้สัมภาษณ์ไปคำแค้นณัฐภูมินะคะเรียกคำถามมา
ครับผมขอบคุณครับผม อืม
จะให้ไปถามผู้ใด
เนี่ย
รีดมาเลยกับพี่น้องเดี๋ยวไปถามใหม่ถามผู้เก่านี่ก็ได้พี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนคำถามก็ได้
เออ อืม
เออจักซี่หาคำถามก็ได้
ว่าเป็นรายการเราแล้วรายการตุบตับ
เออและการตุกตามตามคำขอพี่น้องค่ะเอามื้อนี้ฝากไว้สนิทสักวันขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เออ ขอบคุณครับ